ยูโรปังกินเมื่อไรก็ฟินเกินห้ามใจอร่อยหยุดไม่ได้จะเก็บไว้กินตอนไหนความอร่อยก็ยังคงอยู่ยูโรปังพกไปกินได้ทุกที่ อร่อยทุกที่ทุกเวลา
Euro.
ใหม่สแน็คแจ็คริง
มาไม่เข้าใจหรอก
อร่อยแบบวง
เดี๋ยวแม่ค้าเอง
ถ้าเข้าใจก็วงเดียวกันได้ ใหม่สแน็คแจ็คริง
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำที่มากับเจ้าไก่จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
Dream World ชวนสนุกไม่ยั้งมันจัดเต็มกับเครื่องเล่นไม่จำกัดรอบ เพียง ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้ สุขสนุกทั้งครอบครัวที่ Dream World
เชิญพบกับ ปรากฏการณ์ใหม่ของถั่วโก๋แก่ ถั่วอบพองกรอบ เคลือบด้วยช็อกโกแลตแบบเน้นๆ สู่อีกขั้นของความอร่อย โก๋แก่ช็อกโกบอล หวานกรอบมันทุกเม็ด
มิก มิกใหม่ หอมกลิ่นองุ่นเคียวโฮ มิกกลิ่น blackcurrant กลิ่นพีช มิกกลิ่นลิ้นจี่ มีนมฮอกไกโด อร่อยดี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไม่เติมน้ำตาลทราย มิกสองอร่อยในขวดเดียว มิกุดูโอลิเชียส
สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ลอลี่